ปากอีหลีอีมัน
สวัสดีครับสวัสดี
โรงหนังภาพยนตร์ตั้งเมเจอร์ฉะเชิงเทรา
เอฟ ซีแฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สมัยนี้ออนไลน์หมดละ
บอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ
อ๋อ ออนไลน์นะพี่น้องครับ
มาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง
ไม่ต้องรอดู Netflix
ครับ
เพราะว่ามันโดน
บรรยากาศไลฟ์สดครับเว้านัวหัวม่วนครับ
บางคนได้เขา Netflix ว่าเขาครับแต่ว่า
อยากเว้าอยากคุยครับ
บอกตรงๆว่า ประมาณเกือบครึ่งปี
โซกัน
ครับ
ตามประสาครับ
เอาจริงๆนะครับ เกือบครึ่งปี แล้วบางคนบอกว่ารอดูกลางแปลงตีไปเลยครับ เกือบปี
ครับ
ประมาณสักปีนึงนะครับ นี่คือไทม์ไลน์ของหนังแต่ละเรื่องจริงๆเลยฉายในโลกนะครับ
หนังกี่ชั่วโมงครับพ่อโจ
เกือบสองชั่วโมงครับหนึ่งชั่วโมงกว่าครับ เกือบสองชั่วโมง สุดยอดดีๆครับ เมเจอร์โรงบินโรบินสันจันทบุรีเออคนต้องไปดูแสนห้าถึงจะได้ยี่สิบห้าล้านวันนี้ เอฟ ซี ที่กดติดตามไปนะครับ เอฟ ซี ทุกๆช่องนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นในเครือสาวน้อยแพง
ครับ
จากช่องพอนนท์คนติดตามเท่าไหร่
ห้าแสนสี่หมื่น subscribe
ของพ่อเอกทั้งเพจทั้ง YouTube ร่วมกันแล้วเป็นเท่าไหร่
YouTube สองแสนหกครับ
นะ
เพจเพจสามแสนแปด
นะเอาพอการใช้อีกเท่าไหร่เอาที่หัวหัวมาเหนียว
ครับ
หลักๆมาเหนียวพอการใช้อีกเท่าไหร่เอา
ครับ
นอก YouTube ช่องหลักสองล้านเจ็ดแสนกว่าคนติดตาม ขอสักล้านหนึ่งเริ่มต้นจากวันใช้ในมือแรกไปสักล้านคนเหนียวเอาอีหลีดิเขาเอิ้นมาร่วมพลังเลยเป็นวาระใหญ่ของคนอีสานนี่
พอทำนี้
ขายในกลุ่มปิดบอจ้าบอจ้าบอท่านนี้จ้า
เอาใหม่ลูกเอาใหม่
จะเข้าไปเนาะก็คือบ่แม่น เอฟ ซี สายตรงอยากเอาไปมมสสวรรค์เป็นยังไงพ่อโจนะครับสถานที่แรกเขาเนาะก็คือเป็นเดินพี่พี่เออพี่พี่น้องเขาอยู่นี่
พี่ค่ะ
บอก
เป็นพี่หรือน้องก็บ่รู้
ป้าเพิ่นมวนเพิ่นจอยเพิ่นว่าเพิ่นไปเบิ่งหนังคายอ้อ
แม่นอยู่ค่ะ
นะครับ
ถามอิหยังใดเพิ่นก็ตอบได้เบิดตั่วเนาะคายอ้อ
ครับเขาได้แจกของรางวัลเมื่อวานนี้
วันที่สิบเจ็ดถ้าคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นกระแสเนาะเพราะว่าตอนนี้เขาเปิดจองทางด้านออนไลน์แล้ว
ครับ
ยู แอลของเมเจอร์เลยพี่น้องสนับสนุนไปจองได้เลยไปจองได้เลยนะครับคิดว่าพี่น้องต้องติดตามเพราะว่าครั้งแรกของวงการหมอลำด้วย
ครับ
ที่ทำหนังแล้วก็หนังเรื่องนี้ไม่ใช่ดูได้เฉพาะคนอีสานเท่านั้น
ครับ
ดูได้ทุกภูมิภาคมีศัพท์ไตเติ้ลนะมีศัพท์ไทยนะ
ครับ
แล้วเมื่อกี้ถามว่าฉายต่างประเทศครับมีครับเพราะว่าเราให้ทางด้านเอ็มสตูดิโอจัดจำหน่ายครับ
ดู
จองแล้วทางเมเจอร์ห้าง ที่นั่งวันที่สิบเจ็ดรอบหนึ่งทุ่มครึ่งวันที่ยี่สิบจะพาเพื่อนไปดูหมอ ซิโอฟังครับหนังซูมือนี่ ปีนี้คนทำหนังเยอะมาก แล้วก็หนังร้อยล้าน มีแค่หนังไทยนะครับ มีแค่ซองแดงแต่งผี เรื่องเดียว หลังจากนั้นใกล้เคียง
ร้อยล้าน
เนียนครับนอกนั้นบ่ฮอดเลย ห้องต้องสั่งประวัติการณ์กันนะครับแล้วช่วงหนังเราฉาย มื่อนี้หนังจูราสสิคพาร์คกับเขาร่วมไปแล้วตอนนี้นะฮะยี่สิบล้านนะครับทำรายได้โอ้โหสุดยอดมากจูราสสิคพาร์ค แล้วก็ก่อนที่เราก็หนังซูเปอร์แมนอีกมันนี้มิจะเจอหนังระดับโลกเลย แต่ว่าเห็นจังไหนครับพี่น้องเขาต้องซอยกัน ดันหนังเรื่องนี้
นี่พี่น้องเขาเป็นว่าถ้าหนังดีคนจะบอกกัน ปากต่อปาก ก็คือนี่แหละอยากให้พี่น้องเขาไปเบิ้ง แล้วก็เขามาโพสต์มาคอมเมนต์ กันก็ได้ว่าดีคือดีบ่ดีคือบ่ดีในจั่งใดก็อยากให้พี่น้องมารีวิว นะครับเขามาเบิ่ง
ไม่ขอแบบตรงๆเลย
แม่น
ว่าต้องไปว่า บอกกันหรือเชียร์กันหรือคอยเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเป็น เอฟ ซี กีฬาเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี ภาพรวมของศิลปินสาวน้อยหรือ เอฟ ซี ผมขอแบบอยากได้แบบเอาตรงๆเลย เพราะว่าผมมั่นใจได้ว่าหนังเขาดีเลย อยากเห็นเข้ามาอาคิดว่าถึงคาดว่าถึงว่าหนังอีสานสิเฮ็ดได้ดีกว่านี้นี่คือผู้พ่อเพราะเราดูมาแล้วเราเห็นหนังเรามาแล้วเรามั่นใจเราเอง
ก็คือในแต่ละดาวเนาะพ่อโจ อย่างเป็นผม ก็ในฐานะผู้ร่วมสร้างหรือว่า อ่ากลุ่มก้อนของสาวน้อยที่เขาไปเบิ่งแต่ละดาวแต่ละดาวก็คืออันนั้นเราคิดเข้าข้างเจ้าของว่าเฮ้ยมันดีมันดีมันดีแต่ คนที่เขาไปเบิ่งในมื้อนั้น ไม่รู้จักเราเลย แล้วก็มานั่งวิพากษ์วิจารณ์กัน เขาบอกว่าหนังเราดี ครับ
หลวงปู่ศิลาบอกได้กี่บาทก็ได้เท่านั้นสาธุ เมื่อนั้นไปหาหลวงปู่ศิลาเนาะ
ครับ
เรียกว่าถ้าได้แปดร้อยล้าน เราก็จะเอาสาวน้อยเพชรแพงไปถวายเลยคือสาวน้อยนะสาวน้อยแล้วเพื่อนช่วงนี้สาวน้อยแล้วเพชรแพงเนี่ยสามวันสามคืนเลย
ครับ
แล้วก็ถ้าได้หนึ่งพันล้านบาทถามว่ามันกับว่าเนี่ยนี่นะครับพี่น้องสนับสนุนด้วยฟ้าพอดีทั้งไทยต่างประเทศหนังที่ได้พันล้านบาท ก็มีหลายเรื่องเลย
ถ้าได้ ถ้าได้
ครับ
ล้านมาสองพันกว่าล้าน
จะเอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงถ้าบ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับจะถวาย
หลายๆเรื่องแม่นาค
สามวันสามคืนครับพี่น้อง
เมื่อนี้ ก็ได้เป็น
แน่นอน
พันล้านก็ดีครับเข้ารวมใช้ต่างประเทศเกิดเผอิญ ไพ่ออกฟุกเนาะ มาพันล้าน
คือหนังมันถือใจคนเบิ่งหรือว่า
เป็นให้ชม
คนเบิ่งมันดี
เป็น
ก็
ไลฟ์สดๆนะครับพี่น้องก็เลย
ก็ขายต่างประเทศได้ฮือฮา
แม่นครับ
ถ่ายมาให้พี่น้องได้รับชมไปนำกันครับ
นั่นแหละ
ปกติ
พวกความก็เป็นอย่างนี้แต่ทุกคนมันมีความฝันนะทุกคนแต่ว่าทางวัดผมเพราะว่า เอฟ ซี ไม่ได้อวยพ่อในขายอ้อพันล้านขายอ้อพันล้านขายอ้อพันล้าน เออก็เรียกว่าเออถ้าได้พันล้านนี้เราก็จะมอบให้สาธารณกุศลรวมกันแล้วห้าสิบล้าน
ครับ
ให้ไปเลย
ครับ
แจกพี่แจกน้อง ให้สาธารณกุศลหรือเฮาสิมีแจกไปแจกในงบห้าสิบล้าน
ครับ
ครับ ก็คิดว่าพี่น้องก็สิเบิ่งแย่งกันอยู่เนาะ
จะไปไปแพร่หลายจะไปเบิ่งอุ๋งอิ๋ง รับรองเลยพี่น้องครับ
ขายอ้อหลักล้านขายอ้อพันล้าน
น้ำตา แห่งความปลื้มปิติยินดี น้ำตาแห่งความสงสารนะครับ บทที่น่ากลัว บทที่สยองขวัญ
อืม
มันจะไปมีทุกอย่างนะครับ
เพราะว่าหนังควรจะมาเป็นค่ายอ้ออะไรครับ ตรวจแล้วตรวจอีก ส่งกลับไปส่งกลับมา ครั้งที่ห้าเลยจังเกาะลอยไปสิบหนัง อันนี้คิดว่าครั้งที่หนึ่งดีแล้วเนี่ย เราก็มานั่งหัวโต๊ะประชุมกัน แล้วก่อนจะเป็นคายอ้ออีก ศิลปินแห่งชาติ ครูอาจารย์ หัวหน้าหมอลำมานั่งถกกันนะครับ อยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ถ้าคนไหนเคยเห็นภาพและจำได้มีตามเฟซผมนะครับ กลัวจะเป็นหนังคายอ้อ หรือคำว่ามาถกกันว่าคายอ้อคืออะไร คายอ้อมีข้อขลำมีข้อหามอย่างแน่
ครับ
เนี่ยว่าเป็นธรรมดาครับว่าจะเป็นหนังคายอ้อได้ พวกเราทุ่มเททุ่มทุนมาก กว่าจะมาเป็นหนังเรื่องนี้ได้ครับ ขอพลังจากทุกๆคนดี
เห็นเจ้าใส่ใจเนาะแม้แต่ซาวดนตรีเนี่ยเอาใส่ก็ได้เลยเสียงพิณเสียงแคนอันนั้นคือสดๆทุกชิ้นตัวนั้นอาจารย์โรจน์แค่เขียวเอาไป
สุดยอดครับพี่น้องครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุก
จะกินอยู่ตัวนั้น
ว้าย
การติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง
พินแคนซ่อมกับพี่ผู้ไทยแม่นเลย
ครับ
เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่อยๆนั่งใส่หยอดใส่ทีละหน่อยครับ
ครับ